พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติฟิชชิ่งครับผมในปีที่สามร้อยห้าสิบสองหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผมแถวสนามแข่งครับตรงเวิ้งนะครับผม ตรงร้านค้าใจบุญนะครับผม เลี้ยวขวาเข้ามาครับถ้ามาทางโรงพยาบาลครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันว่าจะได้ตัวหรือเปล่าครับอาทิตย์ที่แล้วนะครับ มีทางทีมงานมาตกนะครับ ผมก็หาไปนะครับผมน่าจะ ยี่สิบถึงสามสิบ โลครับเดี๋ยวมาลุ้นกันวันนี้ครับผมว่าจะมีตัวหรือเปล่าครับกับเช้าวันอาทิตย์นะครับผมคอยติดตามรับชมครับ มาลุ้นกันครับได้สามตัวแล้วครับ สวยอยู่นะครับ โอ้ ครับผมปลากินไส้เดือนครับผม ว้าว งามงาม กุ้งไม่แตะเลย กินแต่ไส้เดือน
อยู่คนนึงอะ เฮียอยู่อยู่อยู่ไหนเนี่ยอยู่ใกล้ปลวกแดงไหม
อยู่ปลวกแดงนี่แหละครับ
อยู่ตรงไหน
อยู่วังตะผินครับ
โอ้ รู้จักแก้ววะ
ใครนะ
แก้ว
แก้วไม่รู้จักนะชื่อเนี้ย
แก้วขายก๋วยเตี๋ยวเป็ดอยู่ที่ตลาดล่างอยู่
ไม่รู้จักว่า อาจจะคุ้นหน้าหรือว่าไม่รู้จักชื่อก็ไม่รู้นะถ้าจามก็กินดีป่ะ
ปลาอยู่ใกล้ๆนี่
ครับ
ใกล้
ไซส์นี้ก็โอเคแล้วเนี่ย
ไปไปทีไปแหวก ปลาแบบนี้เนาะ
ครับ
ช่องอย่างนั้นน่ะ แหวกแล้วทางนี้ปลาตกทางนี้เป็นปลาน้ำ ของว่า ปลามันกินที่เดือนนี่ เออดึงเอาดึงเอารู้ว่า
โอ้ตะเพียนป่ะ
อุ้ย โอ้ตะเพียนยังอร่อยเลย เพียนใหญ่อะ
ตัวสวยๆครับ
ถ้าได้นี้นะ
โอ้
หายริบเลยโอ้ถึงเมื่อทำไมมันหายไป
เข้าคนเหรอ
เพียนเข้า
ไม่ขึ้นโคก
ตะเพียนของข้าวก็ตอนเย็น
เพียนเข้าแล้ว
เดี๋ยวขึ้นโคกครั้งเดียวอ่ะ
ครับ
ปลากินนะ
นักตกปลาทุกท่านวันนี้พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องน้าชาติ ฟิชชิ่งครับผมในปีที่สามร้อยห้าสิบสองครับครับ อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม ตรงนี้เป็นโซน ที่เป็นบ่อนะครับผมเป็นบ่อขุดนะครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับพอได้ไปครับผมกับตกสปิ๋วเปิดกับชิงหลิวสองระยะครับระยะห้าสี่กับหกสามนะครับผมทั้งตะเพียนทั้งนิลครับเดี๋ยวเรามาดูปลารวมกันครับผมเดี๋ยวหลังปีใหม่เราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยกับคณะชาติฟิชชิ่งครับ อี พี ที่สามร้อยห้าสิบสองหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ มาถึงจุดสิ้นสุดของคลิปในวันนี้แล้วนะครับใน อี พี ที่สามร้อยห้าสิบสองหน้าอ่างเก็บน้ำหนองปลาไหลนะครับมีนานะ หลายๆท่านครับ ทางผู้เฒ่าผู้แก่มาตกปลาที่อ่างเก็บน้ำหนองปลาไหล ต่างคนก็ ต่างได้ไปพอสมควรครับผมวันนี้ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่มาดูปลารวมกันครับผม นี่ครับ พอได้ตัวไปครับผม ปลาไม่ค่อยกินเท่าไหร่ครับวันนี้มาไม่ถูกวันครับผมวันที่ปลากินก็ไม่ได้มาครับผม เดี๋ยว อี พี หน้าเราจะไปที่ไหนต่อคอยติดตามรับชมครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ